สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษครับ มาเบิ่งไอ้ ไอ้กระต่ายหน่อยของอ้ายนะครับ คือคิวพันปลาครับผม ซื้อว่าคิวพันปลาแต่ว่าขายกระต่าย <laughs> เหงือดไหล ก็เบิ่งกระต่ายหน่อยเลยครับผม นี่ครับผมกระต่ายหน่อยบ่หน่อยแล้วกระต่ายใหญ่ นี่ครับพันพันยังก่อนนะตอนนี้เด้อ
พันรอบ
นั่นไหมพันยังก่อน
รอบรอบรอบหูตก
รอบหูตก มันนี่บักรอบ นะฮะดีไหม
นี่ตัวแม่นี่
ใช่กับตัวเมียนี่บ่
นี่นะ
นี่คือตัวเมียเนาะ ขายลูกกันบ่เด้อ ขายลูกกันบ่
ลูกก็ขาย
หรือว่าพวกคำนี้พ่อแม่ตัวนี้บ่ได้ขาย
ยังอยู่ขายรุ่น
ขายตัวนั้นบ่
ขายขายรุ่นนี้
ขายรุ่นนี้บ่
เออเดี๋ยวแค่รุ่นนี้
ตัวนี้บ่ตัวมันยำไอ้ยังก่อนนี่ นี่บ่ตัวนี้รุ่นขายรุ่นนี้เนาะ
แม่นรุ่นน้อยข้างใน
บ่คารุ่นนี้ตกตัวจักบาทหน่อยเนาะ
สามร้อยถึงสี่ร้อย
นี่นะ
แม่น
มันก็บ่แพงตัวล่ะ
บ่แพงบ่แพง
คิดในใจว่าจะตายอยู่ราคาแพง
ตัวนั้นพัน บักฮูตกน่ะพัน
บัก พัน บักไอ้ไอ้ล่ะบักรอบ
น่ะหูหูล็อบ
โอ้แต่หักตัวตันแต่หักดีนี่วันยางมาเลย
กำลังผสมแม่น
นี่ครับตัวนี้พันโอ้โอ้
กำลังผสม
อืม วันนี้พาเบิ่งสัตว์สีเทาครับสีเทาแต่ว่าเป็นงัวครับวันนี้เป็นกระต่ายครับผม มาเบิ่งความน่ารักของน้องกระต่ายครับผม โอ้ย แต่หักเว้ย
รอบตัวผู้
งามดี มันกัดมือบ่ล่ะ
บ่คันเอานิ้วแหย่ตรงๆน่ะกัดบ่รอด
โอ้ก็แม่นอยู่ นี่
มันนึกว่าอาหารมันกัด
อันน้อยมันมีบาเนี่ยมันนิ้วเป็นไงใจพี่บา เออ เดี๋ยวจิลงเอาเดี๋ยวจิลองไปถ่ายกันนี่ครับผมให้เบิ่งไกลๆเลย โทรศัพท์หลุดปุกแม่เนาะ อืม ตัวหักเลยครับ โอ้ ความน่ารักเนี่ยน่ารักน่ารัก
รอบ
มันชื่อรอบมันบ่นมักรอบ
รอบ ไอ้รอบ
เบิ่งความน่ารักไปเรื่อยนะครับผมกระต่าย ไปซื้อมาจากไหนเนี่ย ไปเอามาจากไหนกระต่ายมันนั่นต่างหาก
ก็ซื้อมาให้ นำคู่กันนี่แหละ
บอก
ขายกันเลยเพาะพันธุ์แม่พันธุ์ไปเพาะเลย
โดนบ่เนี่ยมันจะออกลูกไหม
ฮะ
มันโดนมาไหนมันจะออกลูก
ยังจักหน่อย
บอก นี่
กำลังให้ <coughs> กำลังเฮ็ดอยู่นี่
ถ้าหักไหม นี่ครับเบิ่งเบารอบเขาครับนี่เบารอบหูตก เบารอบ ถ้าหักเนาะ รอบ นี่บ่ นอนดักหลากเลยเต็มอยู่บน นี่ครับ นี่ครับใครสนใจเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรนะครับเด้อในเขตอำเภอเดชเท่านี้มาซื้อได้เลย
อันนี้ครับ ใกล้ๆรวด
นี่น้องบาบงปุ๋ย
ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย
ว้า แต่คนสนใจเขาถึงมาซื้อนี่โทรเข้ามาก่อนนั่นบ่เนี่ย
โอ้มาคิวพันปลาโหลดซื้ออะไรหอดปลา
บอกซื้ออะไรมันปลาเนาะ เบอร์โทรตามมันบ่นะ
แมนเบอร์โทรตามนั้น
โอเคโอเคเดี๋ยวจะลงเบอร์
อ่าเดี๋ยวขายขายของก่อน
เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นำ
ค่าเขา
โอเคโอเค นี่ครับกระต่ายหน่อยครับผม เป็นคลิปพิเศษพิเศษครับผมมื้อนี้ มันไม่งัวนะแต่เป็นกระต่ายครับผม ตาแค่ครับเพราะเอิญอายแล้วขายก็เลย มีโอกาสได้มาไอ้โปรโมทให้เรานะครับ ใครสนใจก็ลองโทรเข้ามาถามกันนะครับเด้อผมใส่เบอร์โทรไว้ นี่ครับ ขายปลาดิผมมีแต่ขายอันนี้กระต่าย มีปลาทุกชนิดครับผม ชอบกระต่ายตาหักแห้งตาแห้ง เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆครับผม ตาหักแห้ง จะจับอยู่ครับแต่ว่าผมอยากมันกัดมือผมไหม <laughs> เออ ครับเราเรา เราเราเป็นเรื่องแล้วมาสิ เราไม่ไป เอ้ย ออกเรา ตาหักแห้งครับ <laughs> เบิ่งหน้าของจังนะ ตาหักแห้งครับผม ไอ้ละพันไทยมันจะหูจัก ตาหักแห้งไง ตาแห้งครับกระต่าย หน้าแม่ง อ่าครับผม ตาหักแห้ง ลาบแซ่บ <laughs> ขนหนุ่มแห้ง ตาหักนี่ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ มีแค่นี้ครับผม ถ้าไปสนใจกับตากับลองโทรมาถามนะครับเด้อหรือจะมาซื้อเองก็ได้ครับผม คิวพันปลาครับผมทางไปบุญทลิกครับ ตรงขามโรงเรียนประชาเด้อครับเด้อ ไปไปบุญทลิกเขตแน่นอนครับ ออกมาจากอำเภอเดชมาถึงไอ้มาถึงสิบกิโลครับประมาณห้าหกกิโลนะครับ คิวพันปลาครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ เอาไว้นี่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนี้ด้วยครับ